สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา เปิดดูปั๊มมีปัญหา ว่ามีปัญหาอะไร เวลาใช้ เวลาเราเติมน้ำแล้วแล้วเรามาเปิดมันไม่มี น้ำไม่ออก ปั๊มไม่มีเสียง มีปัญหาก็เกี่ยวกับตัวนี้แหละครับตัวปั๊มมัน ตัวปั๊มเครื่องพ่นยาครับ เราจะพา เราจะมาบอกวิธีวิธีแก้เบื้องต้นครับถ้าไม่ยังไม่เปลี่ยนใหม่ ครับ ให้เราคันน็อตแค่สองตัวนี้ก่อนนะครับ น็อตสองตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยครับ สองตัวนี้ โอเคครับแล้วก็ ถอดน็อตสองตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ถอดมาดึงแบบนี้ครับ นี่ครับตัวมอเตอร์ นั้นเราก็ดึงมอเตอร์ออกมาครับ ครับ ให้เราเอาอะไรมางัดก็ได้ครับ เพื่ออัดจระบีตัวนี้ครับเพราะมันจะทำให้ ตัวนี้ติดได้ มันเป็นสนิม อัดจระบีก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าเราอัดจระบีเสร็จแล้วเราก็ เอาไว้เหมือนเดิมครับเข้าเหมือนเดิม ให้ ถ้าเราจะอัดจระบีให้เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถ้าไม่ออกมันจะเอา เอาตัว ลูกปืนออกไม่ได้ครับ ตัวปิดฝาลูกปืนออกไม่ได้มันจะอัดจระบีไม่ได้ครับ เราต้องเอาออกก่อน ครับ เราเอาอะไรดึงออกก็ได้ครับ ออกครั้งแรกมันจะยากนิดหน่อย อันนี้ผมออกหลายครั้งแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ ออกมา นี่ครับ ตัวจระบีครับ ตัวลูกปืน ให้เรางัดตัวนี้ฝาตัวนี้ออกครับ งัดข้างเดียวนะครับ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็เอากลับคืนครับ ใส่ ให้จะมีทางด้าน จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ครับ ให้เขาเหลี่ยมเหมือนเดิม โอเคครับ เราก็ใส่ตัวนี้ กลับเหมือนเดิม ครับ ครับ ตัวนี้ไม่เป็นอะไรครับ เราก็เอาเข้าเหมือนเดิมครับ เอาเข้าแบบนี้เลย ครับ เข้าแบบนี้ปุ๊บ โอเคครับ ตัวนี้ มีสายไฟมา จะมีตัวนี้ครับ ฝาครอบให้เรา ไล่ไปตามรางเลย แล้วก็ออก ตามนี้ ออกแบบนี้ โอเคครับ เราก็เข้าเสร็จแล้ว เราก็ หมุนน็อตกลับคืนเหมือนเดิม สองตัวเหมือนเดิมครับ ถ้าใครอยากดูคลิปที่ผมประกอบ ให้คลิกตัว นี่ครับ ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จะดู ผมประกอบอันใหม่เขาเข้าครับ ถ้าเครื่องใครมีปัญหาก็ทำได้นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยน ตัวหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ ตัวปั๊มตัวนี้มันสองร้อยกว่าบาท ครับ นี่แค่นี้แล้วครับ เราก็ เปิดเครื่องดูว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ เวลาอยากรู้ อย่าเพิ่งเติมน้ำก่อนนะครับ ให้เปิดเครื่องลองก่อน ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ดังก็ออกมาใหม่ แล้วก็ใส่ใหม่ มาทำเหมือนเดิม ครับ ถ้าไม่ดังอีกก็ดูสายไฟครับว่าขาดไม่ขาด แล้วก็ดูแบตเตอรี่ด้วย ว่ามันมีไม่มี โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ